ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสำหรับคนวันพุธกลางวันนะครับวันพุธกลางวันนะครับว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรบ้างนะครับ1-15 กรกฎาคมนี้นะครับวันพุธกลางวันนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมก็ตีโจทย์ไพ่แล้วก็ให้แอดมินลูกสาวเป็นคน วิเคราะห์ดวงคร่าวๆไว้นะครับสำหรับคนวันพุธกลางวันนะครับว่าลักษณะแล้วคนวันพุธกลางวันนั้น นะอ้าว ลูกสาวเขียนวันพุธกลางคืนก่อนแล้วนี่ทำไมไม่พุธกลางวันก่อนล่ะลูกนะครับ เอาเป็นวันพุธกลางวันหรือกลางคืนก่อนดีกว่านะสองถ้วยคู่นะครับก็เป็นวันพุธกลางวันก่อนดีกว่านะครับวันพุธกลางวันนะครับสองถ้วยคู่นะครับสองถ้วยคู่ นะครับ สิ่งที่ผมมองเห็นนะสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับช่วงนี้จิตใจวันพุธกลางวันลอยไปหาคนที่แอบรักแอบชอบหรือคิดถึงตลอด บางครั้งก็ ในมุมมองเรื่องของความรักนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ บางครั้งก็คิดคนถึงคนอื่นก่อนตัวเองเสมอ นะครับนั่นคือสิ่งที่ ในลักษณะของลูกสาวแปลโจทย์มาตรงนั้นนะครับสงสัยนางจะมีเรื่องของความรักนางก็เลยสองถ้วยคู่แปลว่าเรือนอนุเรือนเจ้าชะตานะความสุขความสมหวัง นะครับความสุขความสมหวังนะครับคนวันพุธกลางวันนะมันเลยขึ้นมาสองถ้วยคู่นะครับนะ แต่อย่าลืมนะครับว่าสองถ้วยคู่เนี่ยมันมีสิ่งที่แลกเปลี่ยนอยู่นะครับแลกเปลี่ยนอยู่นะครับนะแลกมาด้วยการสูญเสียสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะว่าสังเกตดูถ้วยมันยื่นเข้าหากันนะครับในลักษณะของโจทย์ของไพ่นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับ ระวังคนเข้ามาหวังแล้วซึ่งผลประโยชน์นะเพราะไม่ค่อยจะทันคนนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้บางครั้งอาจจะทำอะไรให้โดนเอาเปรียบ ผู้หญิงระวังเพศตรงข้ามให้มากๆถามว่าทำไมผมถึงพูดตรงนี้นะครับเพราะว่า ตำแหน่ง2ถ้วยคู่กับตำแหน่งตัวที่2เนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงต้องระมัดระวังให้มากๆเลยนะครับในช่วงนี้โดยเฉพาะวัยรุ่นนะหนุ่มสาวนะครับคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับเพราะว่ามี9ถ้วยนะ9ถ้วย9ถ้วยคือความพึงพอใจความพึงพอใจเรือนใกล้ตัวระวังนะคนไหนที่เป็นคู่หนุ่มสาวใหม่ๆไปไหนกับแฟน2ต่อ2นี่มาระวังมากๆเลยนะมันมีโอกาสที่จะ มีอะไรเกินเถิดเกินเลยนะครับอย่าคิดว่าความรัก คือเป็นผู้หญิงก็ต้องรักษาตัวเองนะครับส่วนสำหรับการติดต่อสื่อสารในเรื่องของถ้าเป็นลักษณะของผู้ชายอะไรอย่างนี้นะครับในช่วงนี้ผมบอกว่าถ้าเป็นเราเป็นผู้ชายเนี่ยบางคนอาจจะเป็นโชคดีช่วงนี้ถ้าเป็นผู้ชายในมุมกลับกันมีความโชคดีเข้ามานะครับ ในเรื่องของการเงินและก็ความรักด้วยนะเรื่องของผู้ชายยิ่งโดยเฉพาะผู้ชายถ้าอาศัยเทพเจ้าพระพิฆเนศนะ รวมถึงในเรื่องของความรักด้วยแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังที่สุดนะ ก็คือ ระวังอาการยับยั้งชั่งใจนะครับเดี๋ยวจะเป็นคงเป็นข่าวเหมือนกับข่าวกรณีที่ผ่านมาที่ไปมอมเหล้าเด็กนะครับเพื่อไปมอมเหล้าเพื่อนแล้วเพื่อนช็อกตายนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับเพราะ9ถ้วยนี่ทำอะไรก็แล้วแต่ให้อยู่ในเหตุและอยู่ในผลนะเป็นวัยรุ่นอันนี้ผมเตือนของคนวัยรุ่นนะครับส่วนคนวัยอื่นวัยทำงานติดต่อสื่อสารเจรจาในเรื่องเชิงธุรกิจเนี่ยผมบอกเลยว่า ตรงไปตรงมาโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับนิติกรรมสัญญาทำให้มันมีความรู้สึกรูปแบบของกฎหมายหรือมีความชัดเจนหรือคำมั่น อาจจะเป็นรูปแบบการร่างเซ็นสัญญาซื้อมาขายไปอะไรก็แล้วแต่นะครับโดยเฉพาะสิ่งที่เป็นสัญญาทำให้มันถูกต้องนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไปเพราะว่าขึ้น King of Swords นะครับ การเดินทางช่วงนี้ติดต่อสื่อสารเจรจาหน้าที่การงานใช้ความใจเย็นใช้เหตุและใช้ผลอาจจะสำเร็จช้าบ้างเร็วบ้างบางชิ้นงานแต่ก็สำเร็จนะครับแต่ก็สำเร็จนะครับสำหรับคนวันพุธกลางวันนะครับเพราะว่าขึ้น Knight of Swords นะครับ Knight of Swords นะครับซึ่งช่วยเหลือแก้ไขปัญหาคนอื่นก็ดีก็จะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีก็แก้ไขปัญหาคนอื่นได้ปัญหาตัวเองก็ค่อยๆบินค่อยๆไปก็แก้ไขได้เหมือนกันนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับ สิ่งที่มองเห็นนะครับเพราะ King of Swords นะครับ มาดูต่อนะครับมาดูต่อนะครับ สิ่งต่อมานะครับพุธกลางวันนะครับ พยายามนิดนึงนะครับพยายามเรื่องอย่าไปแบกรับเรื่องราวคนอื่นมากนักนะครับเพราะว่าขึ้น Queen of Wands นะครับ Queen of Wands นะครับโฟกัสกับปัจจุบันกับหน้าที่การงานการกระทำนะอย่าหลุดโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองมีความรับผิดชอบนะหน้าที่การงานการกระทำสำหรับคนที่ ตกงานช่วงนี้หางานอาจจะต้องใช้เวลาในการหางานยากหน่อยนะครับแต่ใช้ความพยายามจริงๆก็มีโอกาสที่จะหางานได้นะครับ เพียงแต่มีข้อแม้นิดหนึ่งเวลาเราสมัครงานที่ไหนอะไรอย่างไรงานไหนใช้เงินค้ำประกันอะไรสูงไม่ต้องทำก็ได้นะฮะหางานที่ไม่ต้องใช้เงินค้ำประกันอะไรอย่างนี้นะครับอาจจะหางานได้ช้านิดนึงนะครับแต่จะใช้ความใจเย็นนะพยายามกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และขอพรอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าขึ้น The World ตำแหน่งเรือนมรณะนะครับเพื่อนฝูงสังคมใครมาหยิบยืมการเงินการทองสำหรับพุธกลางวันช่วงนี้เบรกได้ก็เบรกนะคะเบรกได้ก็เบรกอย่าไปให้ใครยืมการเงินการทองไปเลยนะครับเพราะว่าให้ขึ้นลักษณะของ5ดาบนะครับ ส่วนทำธุรกิจตัวเองดีไหมหลายคนชอบถามคนวันพุธกลางวันช่วงนี้ธุรกิจถ้าจะเริ่มทำใหม่ถ้าลงทุนสูงสูงเลยและใช้เงินทุ่มเทเยอะๆมีโอกาสเสียหายหนักมากสาเหตุเพราะว่าที่บอกว่ามีโอกาสเสียหายหนักมากเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า3ดาบตกเรือนกรรมะการกระทำนะครับช่วงนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังมากที่สุดคืออะไรครับ โรคภัยไข้เจ็บบางทีสุขภาพต้องพักผ่อนให้เพียงพอการเดินทางขับรถเร็วหุนหันพลันแล่นก็ต้องระมัดระวังสิ่งของเสียหายรวมถึงร่างกายบาดเจ็บได้ด้วยแล้วก็สุขภาพก็ต้องระมัดระวังอย่างมากนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับแล้วก็อย่าไว้ใจใครเรื่องการเงินการทองนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะความก้าวหน้าของชีวิตช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับก็มองเห็นแล้วนะครับว่า อาจจะทำอะไรต้องศึกษาคิดวิเคราะห์แยกแยะให้ดีนะครับไม่ว่าถ้าอะไรที่ใช้เงินใช้ทองสูงในเรื่องของเชิงธุรกิจที่ทำธุรกิจส่วนตัวต้องระมัดระวังนะเพราะว่ามันขึ้นอัศวินควบม้าถือเหรียญมันนิ่งมากนะมันนิ่งจนน่ากลัวเกินไปฉะนั้นการลงทุนอะไรใหญ่มีโอกาสที่จะเสียหายและผิดพลาดได้นะครับเหมาะสำหรับคนที่หางานและเป็นลูกน้องคงแต่หางานก็หางานยากเหมือนกันนะแต่มันก็ไม่เกินความพยายามหรอกนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะทำบุญแก้เคล็ดหน่อยนะครับคนวันพุธกลางวันนะครับเพราะว่าให้ขึ้น The World กรวดน้ำกรวดส่วนให้บรรพบุรุษ หรือบางทีบางคนนะครับที่มีโอกาสที่เดินทางไปแสวงบุญหรือพาผู้เฒ่าผู้แก่ผู้หลักผู้ใหญ่ไปทำบุญตามสถานที่ต่างๆอันนี้ถือว่าเป็นอานิสงส์นะครับเพราะว่าโดยสภาพแล้วเนี่ยเราจะมองเห็นว่าการเดินทางของพุทธนะครับนะไม่ว่าจะเป็นการร่วมปฏิบัติธรรมการทำบุญที่ไหนต่างๆมักจะเป็นในเชิงบวกสร้างความเจริญไว้ให้หรือเป็นการต่อยอดสะพานบุญไว้ให้นะครับนั่นคือสิ่งที่มองเห็นนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับไพ่ขึ้น The World มัน clean นิดนึงนะในช่วงนี้คนวันพุธกลางวันแนะนำว่าให้เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านถ้ามีอยู่ไม่ว่าเป็นพระพุทธรูปที่เป็นองค์โลหะองค์อะไรแล้วแต่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอามาทำความสะอาดบางคนบอกว่าฉันไม่มีแต่ฉันมีรูปภาพก็เอารูปภาพนั่นแหละครับ เอารูปภาพมาทำความสะอาดซะ นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับเอามาทำความสะอาดนะครับแล้วก็ แนะนำว่า ช่วงนี้สวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาบ่อยๆก็ดีนะครับเพราะว่ามันยังมีสิ่งที่มาเบียดเบียนเราอยู่บ้างนะสิ่งที่เบียดเบียนคืออะไรครับสิ่งที่เบียดเบียนก็เรียกว่ายังมีในเรื่องของวาระแห่งเวรกรรมดวงค่อนข้างขึ้นขึ้นลงๆหน่อยนะครับวันพุธกลางวันในช่วงนี้นะครับสิ่งดีๆก็มีแต่สิ่งที่เสียหายก็มีนะครับในเรื่องของความรักนะครับผมกลับมองว่า ในเชิงบวกคนโสดก็อาจจะมีคนที่เข้ามาพูดมาคุยนะครับหรือรู้ใจกันบ้างคนที่มีคู่ครองอยู่แล้ววันพุธกลางวันก็พูดคุยกันได้หรือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเพราะไพ่ขึ้น8เหรียญนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะพยายามช่วงนี้พาไปทานอาหารอร่อยๆโรแมนติกกันหน่อยก็ได้นะครับสำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะครับส่วนคนที่กำลังมีความรักเข้ามาในช่วงนี้ก็พยายามต้อนรับขับสู่หน่อยก็ได้นะครับคุยกันในเชิงที่เราดูนะว่าเขานั้นมีอะไรที่สปิริตเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับมันก็ยังมองในเชิงบวกอยู่นะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับถ้าอายุน้อยนะ อายุต่ำกว่า18ปีลงมาระวังความหลงไหล ระวังอารมณ์ชั่ววูบหรือสิ่งที่เขาเรียกว่า บางคนเจอโดยเฉพาะคนที่วันพุธกลางวันผู้หญิงนะฮะแล้วมีผู้ชายที่อายุเยอะสูงๆกว่ามากๆระวังเจอพวกที่ มีความรู้สูงมาหลอกมาลวงด้วยใช้คำพูดนะอันนี้ต้องเตือนไว้นิดนึงเพราะว่าไพ่8เหรียญมันใกล้กับไพ่ The World บางครั้ง ถ้าจะรักใครชอบใครจงรักว่าเขาให้ผลประโยชน์แล้วก็ให้อะไรสิ่งที่ดีกับเราบ้างหรือมาแค่คำพูดต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ในเรื่องของความรักนะ ในเรื่องของความรักนะครับผมก็แนะนำตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ จะเห็นได้ว่า ถามหลายคนถามผมนะตลอดเวลาว่าช่วงนี้คนที่เกิดตรงนี้นะครับคนที่เกิดวันพุธกลางวันเนี่ยช่วงนี้เหมาะสมสำหรับทำอะไรดีทำธุรกิจอะไรได้ไหมคนไหนที่มีงานทำอยู่แล้วอย่าเพิ่งลาออกทำงานตรงนั้นไปก่อนนะครับคนที่ไม่มีงานทำอาจจะหางานยากหน่อยแต่ว่าใช้ความพยายามจริงๆมันก็ได้นะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าคนไหนที่มีญาติผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมมองเห็นนะก็คือ สิ่งที่ผมมองเห็นก็คือว่า เรา ในช่วงนี้เราต้องไปทำบุญที่เกี่ยวข้องกับ น้ำบ้างก็ดีนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ มันก็จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับอันนี้คือข้อแนะนำนะข้อแนะนำนะครับ ต่อไปนะครับสิ่งที่มองเห็นต่อไปคืออะไรครับสิ่งที่มองเห็นต่อไปนะครับ ลงทุนไม่ work นะถ้าลงทุนธุรกิจของตัวเองไม่ work ยกเว้นแต่ธุรกิจมีอยู่แล้วบางคนเปิดร้านอาหารหรือร้านกาแฟร้านอะไรอยู่แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆไปค่อยปรับแต่งไปนะมันถึงจะดีนะ มันถึงจะดีนะครับ การทำในเชิงธุรกิจต้องคุยกันให้สมเหตุสมผลและช่วยเหลือกันอย่าคุยกันที่ภาษาที่แรงภาษาคนไหนที่ทำธุรกิจแล้วมีหุ้นส่วนคุยกันให้ชัดเจนวางแผนงานหน้าที่การกระทำของแต่ละคนให้ชัดเจนนะครับมันจะเป็นผลดีนะถ้าพูดจากันแล้วต่างคนต่างไม่ลงตัวกันหรือเห็นแต่ประโยชน์ตัวเองก็มีอะไรที่แตกร้าวได้เหมือนกันนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้การเดินทางไกล การเดินทางไกลเดินทางได้แต่อย่าเดินแบบหุนหันพลันแล่นเพราะว่าขึ้น Knight of Wands นะตำแหน่งเรือนพันธุการเดินทางไกลอะไรต่างๆที่เป็นผลประโยชน์เรื่องของการเงินอันนี้ถือว่าเป็นในเชิงบวกนะครับการเดินทางไกล ที่ ไม่มีจุดหมายไม่มีเป้าหมายแค่เช่นการท่องเที่ยวเฉยๆอันนี้ไม่แนะนำนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ในช่วงที่โควิดยังไม่ซาหรือในช่วงที่พรกฉุกเฉินยังต่ออยู่อีกสัก1เดือนนะถ้าผมจำไม่ผิดก็คือเดือนกรกฎานี้อาจจะต่ออีกสักเดือนหนึ่งนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ แล้วนะครับการให้ใครยืมเงินยืมทองก็อาจจะไม่สำเร็จการมุ่งหวังสิ่งใดหรือคาดหวังกับคนอื่นหลายเรื่องอาจจะมีสิ่งที่ทำให้เราเฟลบ้างอย่าไปคาดหวังเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักเรื่องของการติดต่อสื่อสารเรื่องของการเงินบางสิ่งบางอย่างมีแนวโน้มหรือมีโอกาสที่จะผิดหวังบ้างเพราะว่าไพ่ขึ้นสามแบบตกเรือนกรรมะนะครับมันไม่ใช่ทุกเรื่องบางอย่างมันได้และดีและ happy แต่บางอย่าง มันเสียหายเลยนะครับเพราะว่าตำแหน่งตนุเจ้าดวงชะตาขึ้น2ถ้วยแปลว่าความสำเร็จแต่ตำแหน่งกรรมะคือ3ดาบ มันเป็นตำแหน่งที่เขาเรียกว่า ใบแรกกับใบสุดท้ายมันมาจบกันพอดีฉะนั้นมันก็เลยบอกว่ามีสิ่งที่ได้แล้วก็ต้องมีสิ่งที่เสียด้วยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวันในช่วงนี้นะครับสิ่งที่ได้ก็คือ สมหวังบางสิ่งแต่สิ่งที่เสียหายก็คือ สิ่งที่เราอาจจะคาดหวัง หรือสิ่งที่เราไม่คิดว่ามันจะเสียหายมันก็อาจเสียหายกระทันหันโดยด้วยก็ได้ นะฮะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับฉะนั้นต้องเตือนสติมากๆครับให้ขึ้น The World นะครับพยายามไปทำบุญกับสิ่งที่สวยงามแล้วก็ความเชื่อหรือทำสิ่งที่เป็นเชิงบวกหรือสร้างกุศลบ้างสิ่งที่เชิงบวกสร้างกุศลอะไรบางคนเขาบอกว่าไปกราบไหว้สิ่งที่เป็นคนทรงคนเจ้าอะไรอย่างเงี้ยผมไม่แนะนำอันนี้เขาเรียกว่าสิ่งที่ยังไม่โดดเด่นคำสิ่งในเชิงบวกเช่นบางทีเราอาจจะเข้าวัดเข้าวาหรือทำบุญตามศาสนาที่เรานับถือพวกเนี้ย จะเป็นสิ่งที่ดีงาม ทำบุญตามศาสนาที่เรานับถือพวกเนี้ยจะเป็นสิ่งที่ดีงามนะครับบางคนไม่มีศาสนาที่นับถือเราก็อาจจะสร้างกุศลเพราะว่าเพื่อนๆหลายหมอของหมอหลายคนนะ เรียนรู้เรื่องโหราศาสตร์แต่ปรากฏว่า กราบไหว้ครูบาอาจารย์เคารพแต่ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยยึดติดกับศาสนาเขาก็สามารถที่จะทำบุญอะไรหลากหลายได้ตามความเชื่อของเขานะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ สิ่งที่ต้องพึงระวังการให้ใครหยิบยืมเงินในช่วงนี้โอกาสที่จะได้คืนยากมาก แม้กระทั่งการกู้ยืมเงินของเราเองกับคนอื่นบางทีบางคนเหมือนจะได้ก็ไม่ได้ นะครับต้องบอกว่าบางทีบางคนเหมือนจะได้ก็ไม่ได้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะมีคำถามพิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับคนที่มีคำถามพิมพ์เข้ามาได้เลยนะชื่อเล่นอายุอาชีพคำถามที่1แล้วก็กดแชร์ไปนะคำถามที่1 1ชื่อเล่นอายุอาชีพคำถามที่2ก็2ชื่อเล่นอายุอาชีพแล้วก็ทุกคำถามต้องแชร์นะครับคุณสุกัญญาและคุณสุ ชาวิวันนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับสรุปภาพรวมของวันพุธกลางวันนะครับการเดินทางไกลเกี่ยวกับหน้าที่การงานได้การเดินทางแสวงบุญได้การเดินทางท่องเที่ยวเหมือนจะไม่สวยงามยกเว้นแต่คนอื่นออกค่าใช้จ่ายให้ นะครับแต่ก็ต้องเสียเงินอยู่ดีแหละ <laughs> นะครับ คุยเจรจากับคนใกล้ตัวอาจจะสำเร็จเช่นมิตรสหายหรือคนที่สนิทมากอาจจะสำเร็จแต่คุยเจรจาเชิงธุรกิจกับคนอื่นเรื่องหุ้นส่วนเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่จะให้คนอื่นมาร่วมด้วยหรือขอผลประโยชน์คนอื่นอาจจะผิดหวังนะหลายสิ่งหลายอย่างก็ต้องทำด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ต้องมีแผนสำรองถึงจะดีนะครับ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรทำบุญที่สิ่งที่เป็นประโยชน์เช่นสังคมหรือสาธารณะอันนี้ถือว่าดีอย่างเช่นว่าบางทีก็อาจจะร่วมกิจกรรมไปถวายไปช่วยเรื่องสงฆ์อาพาธหรือ อาจจะเป็นตัวตั้งตัวตีในการรวบรวมเงินหรือชวนเพื่อนไปทำบุญวัดพุทธบาทน้ำพุหรือทำบุญเกี่ยวกับหมากับแมวอะไรโครงการใหญ่บ้านเด็กกำพร้าบ้านเด็กอนาถาคนวันพุธกลางวันอันเนี้ยถือว่าจะเป็นสิ่งที่ให้โชคให้ลาภและก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับเซ็นค้ำประกันสัญญาอะไรใครช่วงนี้ไม่ได้เลย ไม่แนะนำนะครับมีโอกาสเสียหายสูงนะครับพาผู้หลักผู้ใหญ่ไปทำบุญสร้างกุศลกับเป็นเชิงบวกแล้วก็เป็นเชิงดีเพราะไพ่ขึ้น The World ทำให้บุญบารมีของบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วทำให้บุญบารมีของ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านยังมีชีวิตอยู่จะคุ้มครองเราแล้วบางทีบางดวงชะตาที่คาดหวังในเรื่องของมรดกบางทีกำลังก้ำกึ่งอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้มรดกจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้เพราะว่าไพ่ขึ้น The World ตก8ใกล้8เหรียญนะ สิ่งที่ต้องพึงระวังมากที่สุดก็คือผลสรุปก็คือว่าอย่าลงทุนทำอะไรใหญ่ๆหรือโปรเจกต์ใหญ่ๆเลยเด็ดขาดเลยวันพุธกลางวันในช่วงนี้เพราะว่ามีโอกาสพลิกกลับหรือแจ็คพอตได้ แต่บางสิ่งมันถึงสภาพบังคับหรือว่ามัน automatic อันนั้นอาจจะอนุโลมไม่ได้เป็นสิ่งที่แย่มากมายนะบางคนกลไกบริษัท ดูแลแทนพ่อแม่การจัดการแต่ว่าพ่อแม่ก็ยังมาชี้นิ้วสั่งอะไรก็แล้วแต่อันนั้นก็ถือว่า soft ลงก็ยังเป็นอะไรที่ไม่ได้แย่ขนาดนั้น นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะก็ยังมีบุญบารมีของผู้ปกครองรู้กับผู้ใหญ่คอยคุ้มครองอยู่บ้างนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับเด็กวัยรุ่นต้องระมัดระวังวันพุธกลางวันนะครับอย่าเชื่อว่าความรักจะสวยงามแต่กับมุมกับการกับความรักที่มีคนที่มีคู่ครองมีครอบครัวอยู่แล้วถ้าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันพูดคุยกันครอบครัวอาจจะร่มเย็น คนที่มีความรักใหม่ๆเหมือนจะหวานแหวว นะกำลังมีความรักใหม่แต่เด็กสำหรับเด็กวัยรุ่นเลยเนี่ยต่ำกว่า18ปีไม่ค่อย work เท่าไหร่ เพราะว่าถ้วยมันขึ้นเลข9ถ้วยแล้วบวกกับอีกเลข8ตก17นะพอตก17แล้วมันหมายความว่าตกราหูพอดีฉะนั้นคนอายุน้อยอย่าเชื่อใจในเรื่องของความรักตั้งแต่ต่ำกว่าอายุ18ปีในช่วง1-15เวลาใครชวนไปใน2ต่อ2โดยเฉพาะผู้หญิงผู้ชายชวนไปใน2ต่อ2เนี่ยวันพุธกลางวันของผู้หญิงเนี่ยต้องระมัดระวังให้ยิ่งมีโอกาสเสียเนื้อเสียตัวมากๆนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับโอเคนะครับยังไงก็ขอจบก็จบลงนะครับสิ่งที่เป็น keyword มากๆนะครับพาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุหรือไปวัดใกล้บ้านไปกรวดน้ำกรวดสวนให้บรรพบุรุษรู้จักกรรมในเวลาอาจตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่เราอยากมีอยากได้อยากเป็นก็มีโอกาสสำเร็จในเรื่องของครอบครัววันพุธกลางวันคนที่มีครอบครัวแล้วก็ happy ยกเว้นแต่เด็กวัยรุ่นแล้วก็เรื่องของหน้าที่การงานการกระทำอะไรก็แล้วแต่ทำได้ถ้าไม่ลงทุนเยอะ และคนที่จะลาออกจากงานอย่าเพิ่งลาออกทำงานไปก่อน นะฮะอย่าลาออกเพื่อหางานใหม่ทำงานเก่าไปก่อนถ้างานเก่ายังได้เงินอยู่คนที่หางานก็มีโอกาสได้งานแต่ว่าต้องเช็คดูว่างานนั้นเป็นรูปแบบอะไรงานนั้นถ้าเขาบอกว่าค่าค้ำประกันสัญญาอะไรสูงยกเลิกไม่ต้องทำให้ไปหางานใหม่ได้เลยเพราะว่ามีความเสี่ยงเราทำไม่ยั่งยืนหรอกนั่นคือสิ่งที่บอกไว้จงทำอะไรก็แล้วแต่วันพุธกลางวันที่มีความรู้สึกว่ามันมีกึ่ง support หรือมันมีความรู้สึกว่ามันมีแนวโน้มในเชิงบวกเราบ้างนะครับมันถึงจะเป็นผลดีเนาะนะครับอะไรที่มีความสุขมันเสี่ยงและหมิ่นเหม่นะครับการเดินเหินกลางค่ำกลางคืนอะไรไม่ค่อยมีปัญหาแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังถ้าคนไหนใช้พาหนะอย่าขับรถเร็วโดยเด็ดขาดประเด็นแรกนะครับเพราะว่าไพ่ขึ้นเดือนกลับมานะคนที่วันพุธกลางวันทั้งชายและหญิงถ้าเกี่ยวข้องกับการขับรถอย่าขับรถเร็ว นะครับหรืออย่าไปอาศัยคนไหนที่ขับรถเร็วๆจะสร้างความเสียหายให้เราได้เพราะมี3ดาบทะลุหัวใจนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ ผู้ชายอย่าพยายามทะเลาะขัดแย้งกับผู้หญิง ส่วนผู้หญิงนะใช้ปากเป็นเอกในการติดต่อสื่อสารเจรจาการพูดคุยกับใครช่วงนี้ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักพูดคุยดีๆก็ยังมีผลที่ดีๆเข้ามาด้วยนะครับโอเคอย่างไรก็ขอจบก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชนะครับอันนี้เป็นการทำนายทายทักตั้งแต่ 1-15 กรกฎาคม 2563 เท่านั้นนะครับอย่าลืมกดติดตามเพจหมอภัทรยิปซีโคราชอย่าลืมกดติดตามช่องอมยิ้มทารอตไดอารี่ด้วยนะครับนะรบกวนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายบ๊ายบายขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายจ้านะครับ